เล็กๆเองนี่เนี่ยไม่ใช่เนี่ยเนี่ย อุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้างนะพี่เอ้ยให้มาครบหรือเปล่าเนี่ยฮะ ครบป่ะเนี่ย แผ่นรองมีสองชิ้นเนาะ แล้วก็น็อตจำนวนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับหมด โอเคนะครับ อาการผมไม่รู้แต่ว่ามองดูแล้วมันมีรอยไหม้ตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับ มันก็มี พี ดับเบิลยู เอ็ม เหมือนกันกับ อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่นะครับเหมือนกันเลย เดี๋ยวทำตัวเล็กๆลงมาหม้อแปลงตัวนี้ก็เล็กลงมานะครับ เดี๋ยวมาดู MOSFET ตัวนี้เบอร์ เอฟ พี เอฟ เอช พี แปดศูนย์ เอ็น ศูนย์เจ็ด นะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าเป็นเป็นตัวนี้ เอช เอ็กซ์ เจ็ดสามศูนย์ นะครับ นะครับแต่ว่ามีเนี่ยตามตามที่ดูเนี่ยเป็นแบบนี้ มีรอยไหม้ตรงนี้ มันจะเป็นเพราะตัวนี้มันเกิดการอาร์คหรือเปล่านะครับหรือว่าจะรวมไปถึงว่ามันมีอะไรเสียหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อนนะครับมาดูคร่าวๆก่อนก่อนปล่อยไฟเข้าไปดีกว่านะครับ เพราะว่าคุณพี่รื้อมาแล้วไม่รู้ว่าคุณพี่ทำอะไรไปบ้างนะครับ มาดูการช็อตก่อนนะครับ ดู MOSFET ช็อตบ้างนะครับนะ รวมไปถึงดูฟงดูฟิวอะไรต่างๆนะครับ ดูฟิวไม่ได้ดูยากนะเพื่อน เอาเนี่ยสีแดงเนี่ยนะครับจับไว้ สีไหนก็ได้นะครับ มันมันมันจะถึงกันกับขา drain นะขา drain ของ ไอ้ MOSFET ทางด้านไฟต่ำสิบสองโวลต์เนี่ยนะครับ ขาตรงกลางนะครับ ก็ถึงอยู่นะครับพูดถึงนะ แสดงว่าแบบนี้ฟิวไม่ได้ขาดนะครับ แล้วทีนี้ก็ดูตรงนี้ ขั้วลบมันเนี่ย จะถึงขาซอสของ MOSFET หรือเปล่านะครับ ถ้าถึงก็แสดงว่าไม่ขาดอยู่ นี่ก็แสดงว่าไม่ขาดนะครับ แล้วทีนี้ สีแดงกับสีดำนี่ถึงกันไหมถ้าถึงกันแสดงว่า MOSFET ช็อตเนี่ย ขึ้นข้างไหมขึ้นข้าง ขึ้นข้าง ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ MOSFET ก็ไม่ได้ช็อตโอ้ทำไมมันเช็คง่ายแล้วทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกวะ ขาดเบาเดี๋ยวมาดูทางทางทางออกบ้าง นะครับทางออกมีสี่ตัว วัดดู drain กับซอส ไหนวะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างพวกนี้ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง มาดูตัวนี้มั้ง อืมก็ ไม่ได้ช็อต ไม่ช็อตที่ลายวงจรนี้หรือเปล่านะ มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมปล่อยไฟสิบสองโวลต์เข้ามาดูนะครับเพื่อน อยู่ไหนละหม้อแปลงทีนี้ ฮะรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยหนวกหู มีเสียงดังอีดค้างตลอดนะครับ ค้างตลอดเลย ทำไมมันค้างตลอดแบบนี้ล่ะ ไฟที่ออกมาตรงนี้มีไฟไหมตรง C เนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับ นี่นี่ มาดูก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะแปลงเป็นไฟ ดี ซี นี่นะจากอินเวอร์เตอร์ขึ้นมาแล้วจะมาแปลงเป็นไฟ ดี ซี ตรงนี้นะครับ สองสามร้อยโวลต์ สามร้อยเนาะ พยายามที่จะมีอยู่นะครับ ไม่แน่นะเผื่อ MOSFET พวกนี้วัดในวงจรมันไม่เสียมันอาจจะแค่รั่วนิดๆพอมันรั่วนิดๆเราก็วัดไม่เห็นเลยนะครับ ต้องถอดออกก่อนนะนี่นะสี่ตัวนี้ วัดดูไดโอดก่อนดีกว่า โอ้ ไดโอดสี่ตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ ง่ายไดโอดสี่ตัวนี้ดีอยู่ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับไอ้สี่ตัวเนี่ยนะ เพราะมันมีโอกาสที่บางตัวมันอาจจะช็อตหรือว่ารั่วอยู่แต่ว่าวัดในวงจรมันไม่เห็นมันอาจจะรั่วนิดๆนะครับ มันเป็นอย่างนั้น โอเคนะครับเดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะครับ นี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ขาออกมาเนี่ย นะครับมันจะเสียตรงนี้เปล่าวะ โอเคนะครับจะถอดออกก่อนดีกว่านะครับ โอเคถอดออกแล้วครับสี่ตัวด้านนี้ถอดออกหมดแล้วนะนี่นะ ลองดูกันเลย นะครับ ถอดออกหมดแล้วจะเป็นยังไงมันจะอีอีอีเหมือนเดิมไหมนะครับ อุ้ยไม่อีทแล้ว แล้วก็ไม่เขียวด้วยนี่ครับ โอ้แสดงว่าในส่วนของ MOSFET ที่ถอดออกไปสี่ตัวนั้น มันต้องมีตัวไหนที่เสียอยู่แน่ๆนะครับ เป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูมาดูไฟตรง C เนี่ยสามร้อยกว่านะนะสามร้อยสี่ร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับนะ C ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับข้างกลับข้าง โอ้โอ้ my god สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยนะครับ ไฟจุดนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ปิดเครื่องปิดเครื่อง ไฟตัวนี้ก็ยังค้างอยู่นะเพื่อน อุ้ยทำไมมันตกลงเร็วจังเลยนะครับ ปกติน่าจะค้างนานกว่านี้สักเล็กน้อย มันใส่ C ค่าเท่าไหร่ โอ้ย สี่จุดเจ็ด ครับ ไม่น่านะครับ ไม่น่า ไม่น่าทำไมมันตกลงเร็วนะครับ ทีนี้ เพื่อนว่า MOSFET ทั้งสี่ตัวนี้นะ ตัวไหนมันจะเสียล่ะครับทีนี้ เอามาดูกันเลย ตั้งมิเตอร์ที่คูณสิบดีกว่านะครับมาดูกันนะครับ ตัวไหนเสียนะ วัดง่ายมาก เนี่ยถ้าวัดอย่างนี้เนี่ย นะสีแดงมาจับตัวถังตรงนี้ ต้องขึ้นข้าง สลับข้าง สลับสายมิเตอร์ ต้องไม่ขึ้นข้าง เห็นไหม ตัวนี้ดีอยู่มั้ง แล้วช็อตมานี่ไหมอันนี้ก็ไม่ช็อตนะวัดแบบนี้ก่อนนะครับ ตัวที่สองต่อไป แดงจับตรงตัวถังขึ้นข้าง สลับสาย ขึ้นอีกข้าง ไปขี้แล้ว ไปขี้แล้วหนึ่งตัว ตัวต่อไป สีแดงจับตรงนี้ สีดำจับขาริมขึ้นข้าง สลับขาสลับขา ไม่ขึ้นข้างเออพอไปได้พอไปได้ ตัวต่อไป ขึ้นข้างสลับขา ไม่ขึ้นอ่าถูกต้อง นะครับแสดงว่าช็อตไปถึงตัวนั้นนะครับทีนี้ในกรณีแบบนี้ ทำงานได้ปะล่ะ กระตุ้นขึ้นกระตุ้นลงโอเคทำงานได้นะครับ กระตุ้นขึ้นกระตุ้นลงโอเคครับทำงานได้นะครับการทำงานนะครับ กระตุ้นเกตขึ้นกระตุ้นเกตลงโอเคนะครับ MOSFET เสียไปหนึ่งตัว แล้วทีนี้ตำแหน่งที่เสียมีโอกาสที่ R จะไหม้ด้วยนะครับ จริงเปล่าวะ ลองดูขาเดนกับขาเกตอ่าช็อตถึงกันมีโอกาสไหม้ได้ด้วย อยู่ตำแหน่งไหนนะทีนี้ตำแหน่ง นะครับเพราะว่าถอดออกมาทั้งสี่ตัวนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ที อาร์ เอ่อ เอ็ม สาม นี่นะครับ เอ็ม สาม นี่มี R มีไดโอดอะไรพวกนี้นะฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆดูหน่อยนะตัวนี้ขาดวะเนี่ย โอ้ยไม่ได้ขาดเลยไดโอดช็อตปะเนี่ยโอ้ไม่ได้ช็อตเลย ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ขาเกตครับโชคดีครับ เว้ย โอ้วัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ต่อกันเลยตกใจเสียงวิทยุนะครับเมื่อสักครู่ มีไหมครับ มีแล้วนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม มีแล้วนะครับ โอ้มีแล้วนะครับ มีแล้วนะครับ โอ้ โอ้สิบบาทแต่ สิบบาทแต่ มันมีไม่เท่ากันเลยนะครับ เป็นอย่างนี้เปล่าเดี๋ยวดูไดโอดดูอะไรต่อเนื่องมาเลยนะครับผมส่องกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนฟัง คือดูเดี๋ยวนี้ดูไม่ได้มันเล็กนะครับต้องใช้กล้องส่องนะครับนะ กล้องส่องพระผมก่อนนะครับ ที ดับเบิลยู เอ็ม บอกไม่เท่ากันนะครับดูนะครับเพื่อน จริงป่ะวะ แล้วภาคใจไฟมันดับอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ดูนะครับเพื่อน เนี่ยตัวนี้ออกแค่นี้นะฮะ นี่พี่โทพี่ถังเลยนี่ เห็นไหม นี่โอเคครับทีนี้ก็ไปดู กล้องส่องทางไกลเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนฟังว่ามีตัวไหนอาตัวไหนขาดยังไงนะครับ คือเดี๋ยวนี้มันดูไม่ได้ไม่เห็น เจอเป็นไดโอดขาดเนี่ยตัวนี้ ไดโอดขาดเกิดจากอะไร เกิดจากมันมีรอยไหม้ดำตรงนี้ ทำให้ไฟจากขาเดน ส่งมาหาขาเกต แล้วทีนี้ไฟสูงมันจะย้อนกลับมานะครับ ทำให้ไดโอดตัวนี้เสียหาย ไดโอดตัวนี้ต่ออยู่กับ ไอ ซี ขาด้านนี้ขาตรงนี้นะครับดูนะครับ มิเตอร์ใช้เสียงนะครับ นี่ขา gate นะครับมาถึงไดโอด ไดโอดตัวนี้มันขาดไปแล้วนะครับนะ ก่อนที่มันจะขาดมันจะต้องเสียหายหนักก่อนแล้วตัวนี้ก็มาถึงขา ไอ ซี ส่งผลให้ ไอ ซี ตัวนี้เสียหายด้วยนะครับในวงจรนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือเปลี่ยน ไอ ซี และทำการเปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะครับ คือผมวัดสัญญาณแล้วไม่ออกจาก ไอ ซี เลยนะครับ นั่นก็หมายความว่า ไอ ซี ผลิตสัญญาณพันออกมาฝั่งเดียว อีกฝั่งนี้ไม่ออกนะครับนะ มาขับมอสเฟตตัวนี้ไม่ออก อย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นแนวทางไปนะครับเพื่อนก็ดูด้วยว่ามีการช็อตกันอะไรนะครับถ้าเกิดว่า drain กับซอส นะครับมันช็อตกันอยู่นะครับ คือไฟจะมาจาก แก้ไขนิดหน่อย drain กับ gate นะครับไฟจะมาจากขา gate แล้วก็ส่งเข้าไปที่ ไอ ซี ทำให้ ไอ ซี เสียหายนะครับ มันจะเปลี่ยน ไอ ซี นะครับตัวนี้ การที่จะเปลี่ยน ไอ ซี มันจะเปลี่ยนยากหน่อยถ้าเราไม่ถอด C สองตัวนี้ออกนะครับเห็นไหมครับ เวลาหัวแรงยัดเข้าไปนี่ไม่ได้นะครับ เนี่ยหัวแรงจะมาอยู่ตรงนี้ ก็จะส่งผลให้การถอดหรือการเปลี่ยนลำบากนะครับก็ต้องถอด C ออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าถอด C ออกแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับนะ ทีนี้หัวแรงของเราก็จะ ถึงง่ายแล้วล่ะทีนี้ขาหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าขา ไอ ซี ขาหนึ่งอยู่ด้านไหนนะครับ <laughs> ทำไมเช่นนั้นแล้วเวลาใส่กลับคืนเข้าไปแล้วเนี่ยไปเอาตัวใหม่อะไรใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะครับไฟมันจะต่อผิดขั้ว มันจะส่งผลถึง ไอ ซี นะครับทำให้ ไอ ซี เสียหายได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนก็อย่าลืมดูนะครับมันจะมี mark จุดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เพื่อนก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้มันจะเป็นสร้างสัญญาณพลันนะครับ มาขับ มอสเฟต ทางไฟสูง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกนะครับ ลองให้ความร้อนแบบนี้ดูนะครับ ให้ทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ สองฝั่งขามันเนี่ย ให้ความร้อนนะครับ แล้วช่วงเวลานี้อาจจะใช้เข็มหรืออะไรมาเขี่ยหน่อยนึงนี่ นะครับ เขาอาจจะติดกาวไว้หรือเปล่า ตัวนี้อาจจะไม่ได้ติดกาวนะครับนะตัวนี้คงไม่ได้ติดกาวละมั้งตัวนี้ หรืออาจจะใช้ปากคีบก็ได้แต่นี่ผมมองไปเจอเข็มนี่เร็วกว่านะครับก็เลยจับเข็มมาเฉยๆนะครับ เออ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  ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ความรู้สึกผมมันเร็วนะเพื่อน นึกว่าไอซีตกใส่ขานะครับที่ไหนได้ผมใส่กางเกงไว้อยู่ ทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับทีนี้เราก็เอา ไอ ซี ตัวใหม่มาใส่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี เบอร์ เค เอ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ มันใช้เบอร์เดียวกันกับพวกโซเดอร์พวกอะไรพวกนั้นเนี่ยวงจรก็เหมือนกันเลยนะครับนะ เพียงแต่ว่ามัน ย่นตัวนี้ลงหน่อยหนึ่งนะครับพวกโซเดอร์พวกอะไรพวกนั้นเนี่ยมันจะยาวแล้วก็มี มีหม้อแปลงสองตัวบางรุ่นก็สามตัวอะไรงั้นนะครับ ตัวนี้ก็ทำตัวเล็กลง นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันมีสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกมา มันเพี้ยนๆไปนะครับก็ไล่ดูแล้วเช็คดูก็เป็น ไอ ซี เสียนะครับแล้วก็รวมไปถึงไดโอดตัวนี้นะครับ ลักษณะของที่ ไอ ซี เสียเนี่ยมันน่าจะเกิดจากในส่วนของลายวงจรซึ่งมันมีปัญหาอยู่นะครับเกิดการช็อต และทีนี้ไฟที่ขาเดนเนี่ย มันทะลุมาที่เกตนะครับ มันก็เลย ผ่านไดโอดไดโอดตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ ไอ ซี เลยนะครับเข้ามาโดยตรงด้วยนะครับ มันก็เลย ไอ ซี ก็เลยพังไปสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็เลยไม่ออกนะครับ ผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยน นะครับมันออกมาซีกเดียวซีกนี้ ซีกนี้ไม่ออกนะครับ ก็เลยได้ทำการเปลี่ยน ไอ ซี นะครับเดี๋ยวนี้ก็ออกแล้วล่ะสัญญาณออกแล้ว มิเตอร์วัด เอ ซี ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องเหลือใส่พวกนี้ เข้าไปก็น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ มอสเฟตพวกนี้ มันมีตัวเสียอยู่หนึ่งตัวนะครับ เสียอยู่หนึ่งตัว ก็เปลี่ยนเลยนะครับ สำหรับผมนะครับสำหรับเครื่องนี้แนวทางมันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน นะครับ จะติดไหมเนี่ย ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วทีนี้ก็ประกอบ นะครับ เดี๋ยวนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานได้แล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยนะก็ประกอบเข้าไป ในส่วนของ สี่ตัวเนี่ย ไม่ได้ขันใส่กับซิงค์ตัวนี้นะครับ ไอที่ขันระบายความร้อนก็มีแต่ตัวเนี้ยนะครับ สองตัวเนี้ย ก็คงจะประกอบแล้วครับทีนี้จะจบแล้ว จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ภาพกลับหัวนิดหน่อย <coughs> เนื่องจากว่า ไฟมันเข้าด้านนู้นอุปกรณ์ อยู่ด้านนู้น ตัวเล็กตัวเล็กน่ารักมากนะครับ ใช้ได้นะครับเสร็จแล้ว เยี่ยมจริงๆอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กน่ารัก นะครับเสร็จแล้วนะครับ ไม่ทราบยี่ห้อเลยผมเนี่ย รู้ยี่ห้ออะไรนะครับเสร็จแล้วนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ